โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
พอแล้ว
เออ
สวัสดีครับนี่คือรายการบ่ายซ่าฮาเฮ
สวัสดีครับ ฮาเฮ
เอาละครับบ่ายแก่ๆงี้มาหาลืมแก่กับผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับจะพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
ครับ
16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ
ครับผม ดูได้ทางพอใจชาแนลกับเบาใจทีวี
ถ้าทางเว็บไซต์ก็ www.pojaichannel.com นะครับ
ครับผม
รายการของเราในวันนี้ก็มาแล้วพี่หน่อยนะฮะ
ครับผม
ผมก็หายไปนานหลายวันก็ไปกับพี่หน่อยนี่แหละครับ
ครับผม
<laughs> ไปเดินป่าแล้วหลงทางกลับไม่ถูก
ครับ
<laughs> รายการของเราฮาเพื่อสุขภาพฮากับเจนี่ฟู้ดนะฮะงั้นช่วงแรกไปฮากันก่อนครับช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
ฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
มันจะมีเหลนมีหลานกันแล้ว
<laughs>
หัวเราะอะไร
พาลูกนี่เรื่องนี้พาลูกเข้าโรงเรียน
โอ้โหนี่รุ่นนี้ยังมีลูกไม่ใช่มีเหลนมีหลานไปแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยผมไม่ได้แก่ขนาดนั้นคุณเชษฐ์
นี่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่เนี่ย
แปด
ฮะเท่าไหร่นะ
แปด
ชัดๆโอ้
68มั้ง โธ่เอ้ยคนกันเองลดกันได้
อ๋อลดกันได้
ครับผม
พาลูกเข้าโรงเรียนไง
เรื่องพาลูกเข้าโรงเรียน โดยคุณกระต่ายกับคุณสายยัน
โอ้โหทำไมประตูมันปิดเข้าไม่ได้อะ
ไม่ใช่อย่างนั้นพาลูกไปส่งที่โรงเรียนอะไรประมาณนี้มั้ง
อ๋อ งั้นไปดูกันเลยครับ
ดูครับ
ปวดหัวตายเอ้ย
เป็นอะไรอะพี่เครียดตลอดทั้งวันเลย
อ้าวไม่เครียดได้ไงหาโรงเรียนให้ลูกเข้ายังไม่ได้เลยเนี่ย
เอ้าแล้วโรงเรียนเก่าที่พาไปฝากวันนั้นล่ะ
วันนั้นพาลูกไปฝากตั้งแต่เช้าเลยพอเห็นลูกเราครูก็ถามหนูชื่ออะไรคะชื่อแจงค่ะ
โอ้ชื่อจุ๊บแจง
เราก็ภูมิใจครูบอกโอ้ยพูดเพราะน่ารักจังแล้วครูก็ถามต่อแล้วคุณแม่เรียกหนูว่าอะไรเรียกตัวเล็กค่ะโอ้ยพูดเพราะแล้วก็ภูมิใจดิ
อืม <laughs> อืม
แล้วครูเขาก็ถามต่อว่าแล้วคุณแม่หนูเรียกพ่อของคุณพ่อว่าไงแล้วคุณปู่ค่ะ
โอ้ฉอเลาะจริงๆเลย
แล้วคุณแม่หนู เรียกแม่ของคุณพ่อว่าไงเรียกคุณย่าค่ะ
นี่น่ารักชะเราะอืม
ภูมิใจไหมลูกโอ้ภูมิใจดิมีลูกอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะ
แล้วคุณพ่อเรียกคุณแม่ว่าไงเรียกที่รักค่ะ
เออ
ครูก็ถามไปอย่างนั้นคุณแม่ก็ต้องเรียกคุณพ่อว่าที่รักกันสิไม่ใช่ค่ะ
เอา
อย่างนั้นก็ต้องเรียกทูนหัวไม่ใช่ค่ะ
เอา
แล้วครูก็เลยถามต่อ
ถามว่าไง
ว่าคุณแม่เรียกคุณพ่อว่าอะไรคะ
แล้วลูกตอบว่าไง
ไอ้ผัวเฮงซวยไอ้ผัวเฮงซวย
ลูก
โอ้โห
ตอนนั้นเรายืนปลื้มเลย
หอบลูกออกจากโรงเรียนแทบไม่ทันอายคนเช้าเช้าคนเต็มตายเฮ้ย
โอ้แล้วครูก็ตะโกนกลับมากลับได้เลยครับผู้ปกครองเฮงซวย
แต่ไม่ต้องตอกย้ำ
พอแล้ว
<laughs> เป็นไงสิ่งไม่ดีอย่าพูดเด็กเขาจำ
อ่า
ใช่ไหมต้องพูดแต่สิ่งดีๆ
เมื่อกี้บอกคุณสายันไม่ใช่คุณโปรยปลาร้าทอง
อ๋อคุณโปรยหน้าเขาจะคล้ายกัน
ครับผม
เหมือนตรงไหนวะ <laughs> เอางี้นี่เรื่องนี้เล่าหมด
เอาเราหมดก็ซื้อสิ เดี๋ยวมันไม่ต่อเนื่อง
ไม่ใช่ไม่พูดถึงในเรื่องเล่าเขาหมด
อ๋อ
พูดถึงเรื่องเหล้ารณรงค์กันสักหน่อยหนึ่ง
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ครับ
เวลาเมาอย่าขับรถ
อย่าขับรถอย่ากินเหล้า
ครับผมเคยนะ
เป็นไงฮะ
เมาไม่ขับเอ๊ะแล้วผมจะกลับยังไงวะเขาบอกกลับแท็กซี่ผมเรียกแท็กซี่เลย
เมาไม่ขับ แล้วก็ซิว่า
เออพี่ไปส่งบุคโลหน่อยเขาบอกว่าไปไหนนะ แท็กซี่อาการหนักกว่าผมอีก ปะโทจริงๆเลย
<laughs> วันนั้นไปดูกันฮะเหล้าหมดนะครับ
ครับผม
สมัยก่อนเขาบอกสัตว์จะพูดกันได้คุยกันรู้เรื่อง
อ้าวใช่สิมันก็สื่อสารกันได้เหมือนคนนี่แหละ
คุยกันเหมือนคนเนี่ย
อืม
แล้วจะมีสัตว์อยู่กลุ่มหนึ่งเยอะมันจะเป็นพวกหนูพวกคางคกตะขาบเขียดกบ
อืม อ่า
อะไรพวกนี้จิ้งหงจิ้งหรีด
คุยกันรู้เรื่องหมด
คุยกันรู้เรื่องหมดนะภาษาสัตว์เขาแหละคุยกันรู้เรื่อง
อืม ครับ
แล้วอาทิตย์หนึ่งเขาจะต้องมาสังสรรค์
อืม
กินเหล้ากัน
เฮีย
ในกลุ่ม
ปาร์ตี้
เฮฮาปาร์ตี้ในกลุ่มเขานั่นแหละ
ปาร์ตี้สัตว์
ก็สนุกสนานเขาในกลุ่มเขาอะ
อ่าอ่าอ่า
กินกันไปก็คุยกันไปสนุกสนานน่ะ
อืม
บังเอิญกินไปกินมาเหล้าหมดเลยทีนี้
อ้าวทำไงเราเซ็งเลยคันนี้
เซ็งดิบ่อนเซ็งเลย
โอ้ อืม
แล้วจะใช้ใครเดียใช้ก็นึกไอ้เมาก็ไปไม่รอด
อืม
เดี๋ยวนึกก็ได้ใช้ตะขาบ
ใช้ไปไหนอ่ะ
ไปซื้อเหล้าดิ
<laughs>
จะไปซื้อเหล้าตะขาบก็พอออกจากวงก็จะไปซื้อเหล้าอ่ะ
อืม
ไอ้นี่ก็นั่งคุยกันไปกินไม่มีเหล้าก็คุยกันไป
รอตะขาบไปซื้อเหล้า
สเปเฮระ เอ๊ะตะขาบก็ไป 3-4 ชั่วโมงแล้วไม่เหล้ายังไม่มาวะ
ไปซื้อไก่หรือเปล่าน่ะ
ก็ไม่รู้กับเจ้าหนูก็สงสัยเลยเดินไปดูว่ามันไปซื้อถึงไหนป่านนี้ยังไม่มา
อืม
พอเดินลงไปจากบ้านเอ้า เห็นตะขาบยังอยู่หน้าบันไดอยู่เลย
อ้าว
เจ้าหนูก็เลยสงสัยไง
ทำไม
เฮ้ย เนี่ยไปซื้อเหล้านี่แกซื้อมาแล้วเหรอยังไม่ได้ไป
ทำไมอะ
เอ้าทำไมป่านนี้ตั้ง2 3 4 ชั่วโมงยังไม่ไปวะเนี่ย แกก็เห็นอยู่เนี่ย
ทำไม
ฉันยังใส่รองเท้าไม่เสร็จเลย ยังเหลืออีกตั้ง10 คู่ที่ยังไม่ได้ใส่อะ
โอ้โห
แล้วใช้ใครไม่ใช้อ่ะ
ใช้ตะขาบ
ใช้ตะขาบตะขาบนี่กี่ตีนน่ะ
โอ้โหเป็นร้อยร้อย200
ก็เลยไม่ต้องกินกันแล้ว
นี่ถ้าใช้กิ้งกือไปกลับมานานแล้วนะเนี่ย
นี่หนักกว่าตะขาบมั้ง
เดี๋ยวนี้สัตว์กินเหล้ากันเป็นหมดแล้วอ่ะ
มันเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่า
อ๋อเรื่องเล่า
มาดูเรื่องต่อไป
ยังไงฮะ
ผมรู้ทุกอย่างหมดแล้ว
รู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่าง
ครับผม
รู้จริงเปล่า
รู้จริงสิ
รู้ว่าตอนนี้เมียอยู่กับใครอ่ะ
คุณอย่าพูดอย่างนั้นเมียผมก็อยู่บ้านสิ
อ๋ออยู่บ้าน
เดี๋ยวลูกต้องกลับจากโรงเรียน
รู้ทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
เด็กสมัยนี้นะวิวัฒนาการเยอะมีโทรศัพท์มี iPad iPhone
เก่งเก่ง
ใช้ตังค์กันเก่งเลย
เล่นคอมนี่นิ้วพิ้วเลย
มีเด็กอยู่คนหนึ่ง
ทำไม
ใช้ตังค์จนตังค์หมดไม่รู้จะทำไง จะหาตังค์ที่ไหนก็ไม่ได้ไปขโมยเขาก็โดนตำรวจจับ
ถูกต้อง
เพื่อนเลยแนะนำเลยพูดคำนี้คำเดียวจะมีเงินใช้ พูดคำว่าผมรู้ทุกอย่างหมดแล้ว แค่นี้ ไอ้นั่นก็ไม่เชื่อไงกลับไปถึงบ้านเห็นพ่อกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่เลยไอเด็กคนนี้เดินไปหาพ่อเลยพูดเลยนะ
ว่าไง
พ่อครับ ผมรู้ทุกอย่างหมดแล้ว พ่อตาโตเลยเฮ้ย จริงเหรอเนี่ย
เฮ้ย
หยิบตังค์เลย 2,000 ให้ลูกเลย
เฮ้ย
เอ็งอย่าไปบอกแม่นะ ว่าพ่อเนี่ยไปมีอะไรกับคนใช้
โอ้ย
ได้ 2,000
ได้ผลได้ผลเว้ย
สักพักอันนี้ไม่พอไงได้ 2,000 ไม่พอเดินไปในครัวเลยแม่กำลังล้างจานอยู่ไปถึงปุ๊บพูดกับแม่เลย
ว่า
แม่ครับ ผมรู้ทุกอย่างหมดแล้ว แม่ตาโตเลยควักตังค์ให้ลูก 3,000 เลย
โอ้โห
อย่าไปบอกพ่อเลยนะว่าแม่เนี่ยไปมีอะไรกับคนขับรถ เฮ้ยให้แล้ว 5,000 เลยเดินออกจากบ้านเลยจะไปเที่ยวเลยหันไปเจอคนทำสวนอยู่กำลังขุดดินเลยเอาละลองแผนเก่าบอกลุง ผมรู้ทุกอย่างหมดแล้ว ลุงสะดุ้งเลย หันมากอดเด็กเลย แล้วพูดว่า
อะไร
ไอ้หนูเอ็งรู้ทุกอย่างหมดแล้วเหรอว่าเอ็งน่ะเป็นลูกพ่อ เท่านั้นละเด็กเลยได้เลย
โอ้ได้ตังค์
ในเรื่องอะสิ
เองไงฮาทุกเรื่องฮาทุกอย่าง
สามเรื่องฮาหมดเลย
ฮากันพอแล้วช่วงนี้พักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่ช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
พอแล้วเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรง
จะเข้าวินอยู่แล้ว
โถ่เอ้ยเอาละครับกลับมาสู่ช่วงแจกซ่าฮาเฮ
ฮาเฮ
ครับก็ซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำนะฮะท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราแล้วได้ของรางวัลในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะฮะ
ครับผม
หนึ่งท่านต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนะฮะอย่าปลอมชื่อปลอมเสียงนะฮะเราจับได้เราตัดสิทธิ์ทันทีเลยนะครับ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวไปดูกติกาและของรางวัลกันก่อนเลยนะครับ
ฮะเชิญ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 10 แผ่นป้าย ภายใน 10 แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ 5 กล่อง กล่องเล็กอีก 5 กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง 3 แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ 1 แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก 2 แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง 5 ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ ระหว่างเสื้อแจ็คเก็ตจากเจนี่ฟู้ดหรือเสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม FC เงินสด 1,000 บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818 ถึง 9
เอาละครับรับทราบกติกาเรียบร้อยแล้วนะฮะโทรเข้ามาได้เลยนะครับ
มา
026922818 ถึง 9 ถ้าสนใจเจนี่ฟู้ดโทรช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีจะไปส่งถึงบ้านเลยนะครับ
นี่
หรือเบอร์พี่หยองก็ 0800224545 นะฮะ
ครับ
เราอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดีหันมาดื่มเจนี่ฟู้ดกันนะครับ
ครับผม
สายแรกมายังครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่หน่อยถามเลยชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ธีรศักดิ์ครับ
ที่
จังหวัดอะไร
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอุทัยธานีครับ
รับชมทางช่องไหนครับ
พอใจครับ
พอใจ พอใจ Channel ผมใส่เสื้อสีอะไรครับ
สีเขียวครับ
โอ้โห
โอเคสีเขียวอ้าวให้เล่นป้ายแรกเลยนะครับเอาละครับ เป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กพี่หน่อยเปิดขอให้เล็กขอให้เล็ก
ขอให้เล็กขอให้เล็ก
ขอให้เล็กเอาละ
ปั๊บเอาละเอาละ
เหลือป้ายสุดท้ายพี่หน่อยถามเลย
ใหญ่หรือเล็กครับกล่องใหญ่หรือกล่องเล็กครับเจนิฟูด
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กนะครับ
เล็ก เล็กเล็ก
ขอให้เล็กนะครับขอให้เล็กครับโอ
เล็กเล็กเล็กโอ้โห
้
เป็นกล่องใหญ่ฮะไม่ทายตามอายุพี่หน่อยหรอกเขาอายุเยอะ
โอ้โห
มันต้องเป็นกล่องใหญ่นะฮะ วางสายสนิทด้วยพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับสวัสดีครับโทรเข้ามาได้เรื่อยๆนะฮะ 026922818 ถึง 9 นะครับถ้าอยากสุขภาพดีหันมาดื่มเจนี่ฟู้ดนะฮะมาแล้วสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับขอชื่อจริงเลยนะครับ
นัทคำเจริญครับ
คุณนัทคำเจริญ
จังหวัดอะไรครับ
ครับ อยู่จังหวัดกรุงเทพครับ
กรุงเทพอยู่ตรงไหนเนี่ย
กรุงเทพตรงไหนครับ
อยู่แถวรัชดาครับ
อ๋อแถวรัชดาแถวนี้เลย
โอ้แถวนี้เองใกล้ๆ
ครับครับครับ
รับชมทางช่องอะไร
พอใจครับ
พอใจอะ
ครับ
พอใจผมใส่เสื้อสีอะไรวันนี้
สีฟ้าพี่หน่อยสีเขียวพี่หน่อยผมขาวด้วยครับ
นี่ขอให้ได้
ผมไม่ต้องบอกผมไม่ต้องบอกครับ
ครับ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 
นี่เสียงเหมือนคนสนิทพวกเราเลยเปิดเลย <laughs> ป้ายแรกนะครับเอาละครับ เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เอากล่องใหญ่ครับกล่องใหญ่
กล่องใหญ่กล่องใหญ่อ่ะขอใหญ่ขอใหญ่โอ้โห
เล็ก
เป็นกล่องเล็กนะคุณนัทผมรู้เลยเสียงคุณกระรอกเลยโอ้โหนี่ตลกพวกเราก็เล่นได้นะ
ได้ครับได้ครับ
เอาเปลี่ยนป้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะสวัสดีครับ เอาละครับสายต่อไปนะฮะโทรเข้ามาได้เลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบัวชมพูจากอุดรธานีค่ะ
จากอุดรธานีนี่ชมทางเน็ตหรือเปล่า
ทางเน็ตค่ะ
นี่คุณบัวชมพูนี่โทรประจำไม่ต้องถามนะใส่เสื้อสีอะไร
ฟ้ากับเขียวสองคน
ฟ้ากับเขียวทองพี่หน่อยผมสีอะไร
หัวขาวกับหัวดำสองคน
หัวขาวกับหัวดำ
สุดยอดครับ
เปิดเลยหัวขาวหัวดำนะครับป้ายแรกครับ เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่พี่หน่อย
ขอให้ใหญ่นะครับ
หัวขาวหัวขาวเอาละ
นี่ เอาละ
เหลือป้ายเดี๋ยวพี่หน่อยถามเลย
เล็กหรือใหญ่ครับเจนิฟูดกล่องเล็กกล่องใหญ่
ใหญ่ค่ะ
อะไรนะ
ฮะ
ใหญ่อีกค่ะ
ใหญ่อีกใหญ่อีกใหญ่อีกใหญ่โอ้โห
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่เล็ก
เป็นกล่องเล็กนะคุณบัวชมพูนะครับพรุ่งนี้โทรมาใหม่วางสายสนิทด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นแฟนคลับพวกเรานะคุณบัวชมพูนะจากจังหวัดอุดรนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะของรางวัลเราอยู่5ป้ายครบเลยนะครับนายพลรอแจก 2,000 สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอชื่อจริงเลยนะครับ
อมรวันค่ะ
กมลวันจากจังหวัดอะไรครับ
นครปฐมนะคะ
นครปฐมนี่
นครปฐมนี่เองใกล้ๆ
ค่ะ
รับชมทางช่องอะไรฮะ
พอใจค่ะ
อยู่หน้าทีวีหรือเปล่า
อยู่ค่ะ
วันนี้ใครมากับผมวันนี้
วันนี้
อย่าบอกว่าครูมืดนะครับ
ไม่รู้ คุณเชษฐ์
คุณเชษฐ์ใช่เนี่ยใคร
เอ๊ะแล้วก็
ใครครับ
คนผมงอก
คนผมงอก
ชื่อคุณหน่อยเชิญยิ้มครับไม่ใช่คุณผมงอก
คุณหน่อยอะคะอ๋อ
คุณหน่อย
ครับผม
ค่ะ
<laughs> ดีไม่ถ่ายว่าครูมืด <laughs>
งงเลย
ไปแรกเปิดเลยนะครับ เป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับ
ใหญ่เลยครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กกล่องเล็กคนหัวงอกๆนี่ไง
ควักควาย
คนหัวงอกๆไม่ได้นะฮะวางสายสนิทด้วยพรุ่งนี้โทรมาใหม่สวัสดีครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะ 026922818 ถึง 9 นะครับสนใจเจนี่ฟู้ดอยากดื่มเพื่อสุขภาพโทรช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีไปส่งถึงบ้านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับขอชื่อจริงเลยนะครับ
กฎชวันค่ะฟ้าค่ะ
กฎชวันฮะ
ฟ้า
จากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดตากค่ะ
คุณฟ้าใช่ไหม
ค่ะ
โอ
โอเครับชมทางช่องอะไรครับ
้
พอใจค่ะ
พอใจคนข้างๆผมนี่ผมสีอะไรวันนี้
พอใจ
สีขาวใส่เสื้อสีเขียวค่ะ
ครับ
นี่สีขาวเสื้อสีเขียว
ขอบคุณครับ
<laughs> เปิดเลยนะครับป้ายแรกครับแล้วครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับ
กองใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่พี่หน่อยกล่องใหญ่คุณฟ้าเอ
กล่องใหญ่นะครับขอให้ใหญ่นะครับเอาเล็ก
้ ย เป็นกล่องเล็กนะคุณฟ้าไม่ได้จริงๆนะฮะพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับโอ้โหพี่หน่อยเดี๋ยวค่อยใส่ป้าย เดี๋ยวค่อยใส่พี่มา
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ออกเลยนะฮะช่วงนี้พักดื่มเจนี่ฟู้ดสักครู่ช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮาเฮ
ฮ่าเฮ
강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일.
เก่งหลุด
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติกืดกืดกืดนี
นี่
่
โอ้โหท่องทำไมคาถาเนี่ย
เอาท่องให้ทางบ้านไงจะได้ทายถูกกันสักที
อ๋อช่วงแรกไม่ออกเลยสักป้าย
ของรางวัลเรายังไม่ออกเลย
โอ้โหอยากให้เขาได้
ครับผม
โทรเข้ามาได้เลย 026922818 ถึง 9 นะฮะช่วงที่2เขาช่วงแจกซ่าฮาเฮนะครับ
ครับผม
พี่หน่อยสวัสดีเขาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่ออนุรัตน์ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
อนุรัตน์ครับ
อนุรัตน์เหรอครับอยู่จังหวัดอะไรครับ
นครราชสีมาครับ
ขอราชิมา
รับชมทางช่องไหนครับ
พอใจครับ
พอใจ
พอใจนะครับวันนี้คุณเชษฐ์ใส่เสื้อสีอะไรครับ
มีแต่เสื้อสีเขียวกับสีฟ้าครับ
โอเค
อ๋อ
ให้เล่นคนบ้านเดียวกัน
เปิดกล่องแรกให้ก่อนเลยนะครับ ครับ ต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่นะกล่องใหญ่เปิดแล้วครับเป็นกล่องใหญ่ครับเบาเสียงทีวีด้วยนะฟังทางโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ
เอาละ
ครับผม
เหลือป้ายสุดท้ายเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่
กล่อง เล็กครับ
เล็กหรือใหญ่ครับ
เล็กครับ
เล็กอ่ะเปิดขอยเล็กขอยเล็กโอ้โห
โอ้เป็นไงท่องคาถาปั๊บได้เลย
เป็นไง ได้คาถาไปเป็นไงอาจารย์หน่อย
สุดยอดเลยครับ
อ่ะป้ายรางวัลเราจะได้พูด1 ถึง 5ป้ายไหนครับ
ไหนครับ
ป้ายไหนฮะ
3ครับ
3นะ3 3ท่องให้เจอในผลนะ
ในพลในพลในพล
ในพลในพลในพลโอ้โห
อนันตปัจชเยอปะ โอ้โห
ในพลคนขอนแก่นนะฮะแจกเงินสด 2,000 บาทครับโอ้โห
โอ้โห
คาถาพี่นี่ได้เรื่องจริงๆนะฮะ
ได้ผลเลยได้ผลเลยล่ะ เอานะครับโทรเข้ามาเลยนะครับนะฮะมาเล่นเกมกับเรา
ครับผมโทรเข้ามาได้เลยนะฮะ
นะฮะ
026922818 ถึง 9 นะครับ
ครับผม
นายพลแจกไปแล้วมาแล้วพี่หน่อย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
อดิศักดิ์ครับ
พันศักดิ์ใช่ไหมครับ
ครับ
จากจังหวัดอะไรครับ
นราธิวาสครับ
ฮะ
นาราธิวาส
นาราธิวาสรับชมทางช่องไหนครับ
ครับผม พอใจครับ
พอใจนะครับวันนี้ผมใส่เสื้อสีอะไรครับ
สีเขียวครับ
โอเคครับผม
สีเขียว ป้ายแรก
จะไปแรกก่อนเลยนะครับกล่องเล็ก
เจนี่ฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไป
ไปต่อไปเล็กหรือใหญ่ครับ
กองใหญ่ครับ
ใหญ่นะขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่โอ้โห
โอ้โห
ป้ายสุดท้ายครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เล็กหรือใหญ่ครับ
กองใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ใช่ไหมไม่รู้คาถาพี่จะได้ผลหรือเปล่าโอ้โห
โอ้น่าเสียดายนะครับ ไม่เป็นไรนะครับโทรเข้ามาใหม่นะครับ
มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
นิรันดร์ครับ
อ๋อพี่นิรันดร์นะครับจากจังหวัดอะไรครับ
ชัยนาทครับ
นะ
ฮะ
ชัยนาท
ชัยนาท
ชัยนาทนะฮะรับชมทางช่องไหนครับ
พอใจครับ
พอใจนะครับ
ใจ
วันนี้ผมใส่กางเกงขาสั้นหรือขายาวครับ
ขายาวครับ
ขายาวนะครับ
ขายาวโอเคได้เรื่องเปิดเลย
ครับผม กล่องเล็ก
เจนี่ฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
ครับผม เล็กหรือใหญ่ครับ
เล็ก
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะใหญ่นะใหญ่นะเอาละ
ใหญ่ เอาละ
เหลือป้ายสุดท้ายฮะเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เล็กหรือใหญ่ ครับผม
ใหญ่ครับ
ใหญ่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 เปิดปั๊บโอ้โห
ใหญ่ใหญ่ ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่โอ้ สุดยอดมากครับ
เอาละครับของรางวัลเราเจนี่ฟูด1เจนี่ฟูด2เจนี่ฟูด4 5ป้ายไหนครับ
เบอร์ 1ครับ
เบอร์1พี่หน่อยเปิดเลยในพันอยู่นั้นหรือเปล่า
ไหนพันเปล่าโอ้โห
โอ้โห
เป็นเสื้อนะครับ
เป็นเสื้อนะฮะที่ระลึกนะครับโอ้โหนี่นะฮะแจ็คเก็ตจากเจนี่ฟูดแล้วก็เป็นเสื้อของเจนี่ฟูดสมุทรสงครามปทุขนองนะครับ
ครับผม
อยากได้แบบไหนฮะ ฮัลโหลครับอยากได้แบบไหนครับ
เสื้อสโมสรสีฟ้ามีเมียครับ
สโมสรสีฟ้าไม่มีเราทำรุ่นใหม่แล้วครับ
ครับครับสโมสรครับ
เอาสโมสรนะโอเคเดี๋ยวจัดส่งไปให้
ครับผมเดี๋ยวจัดส่งไปให้นะครับ
<laughs>
ท่านต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ชื่ออะไรครับ
นาทีครับ
จาก
นาที
นาทีจากจังหวัดอะไรครับ
นครปฐมครับ
นครปฐมใกล้ๆนี้เองนะครับรับชมทางช่องไหนอยู่ครับ
นครปฐม
พอใจครับ
พอใจนะครับวันนี้ผมใส่ เข็มขัดสีอะไรครับ
กางเกงในเลยดีกว่าไหมพี่
เก่งในเลยดีกว่าไหมก็บอก
เข็มขัดสีอะไรครับ
สีอะไรเข็มขัด
ไม่ สีฟ้า
สีฟ้าโอเคมันไกลนะฮะมันสีน้ำเงิน
โอเค ครับผม
โอเค
โอเค ไปแรกนะครับเจนิฟูดกล่องใหญ่นะครับ ไปต่อไปเจนิฟูดกล่องใหญ่หรือกล่องเล็กครับ
เล็กครับ
เล็กนะขอให้เล็กขอให้เล็กโอ้โห
ขอเล็กนะครับ เอาละ
เอาละ ป้ายสุดท้ายฮะเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
ใหญ่ใช่ไหมเปิดเลยเพียงโอ้โห
เอาละ โอ้เล็กนะครับอ้าวไม่เป็นไรพรุ่งนี้โทรมาใหม่ได้ครับ
เป็นกล่องเล็ก มาเลย
สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
นาลีค่ะ
นารี
จากจังหวัดอะไรครับ
โคราชค่ะ
สุราษฎร์
รับชมทางช่องไหนครับ
พอใจอ่ะ
พอใจ
พอใจนะครับ
นะ
โคราช
วันนี้ผมที่ใส่เสื้อสีเขียวเนี่ยผมสีอะไรครับนี่
สีขาว
โอ้ขอบคุณครับ
สีขาว
เอาละเดี๋ยวเปิดป้ายแรกก่อนนะ กล่องใหญ่นะครับเจนิฟูดกล่องใหญ่ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องใหญ่หรือกล่องเล็กครับ
กล่องเล็กอ่ะ
กล่องเล็กจ้ะจ้ะขอให้เล็กนะจ้ะโอ้โหเป็นกล่องใหญ่จ้ะ
กล่องเล็กนะขอให้เล็กนะครับ โอ้ใหญ่แล้วไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวโทรมาใหม่ได้นะครับวันหลังนะครับ
โอ้โห วันนี้นะพี่หน่อยเวลาหมดเวลาเดี๋ยวเฉลยป้ายรางวัลนะฮะ
ครับผม
นี่ครับเงินสด 1,000 บาทนะครับ
1,000 อยู่นี่
นี่ก็เป็นกาแฟนาโนคอฟฟี่ปรุงสำเร็จมูลค่า 450 บาท
อันนั้นก็เป็น
ป้ายสุดท้ายเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กมูลค่า 2,200 บาทนะครับ
1,200 ครับผม
วันนี้เวลาหมดเวลาฮะขอบคุณเจนิฟูดผู้สนับสนุนหลักของเราด้วยครับวันนี้ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับ
ครับ และผมหน่อยเชิญยิ้ม
เราสองคนต้องลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ให้คาถา
อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติกืดกืดกืด
กึดกึดกึดโอ้โห